ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสนรักค่ะ
แสนรักค่ะ
เรื่องราวดีๆนะคะสำหรับคนรักบ้านแล้วก็รักการตกแต่งบ้านค่ะ มีมานำเสนอทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารนะ หรือว่าสถานที่ที่น่าสนใจหลายๆที่ค่ะ ทุกสัปดาห์ค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างคะน้องหวาน
ค่ะวันนี้พี่เอเรามี VTR ค่ะดีๆค่ะ เป็นเกี่ยวกับว่าการไปชมสระว่ายน้ำค่ะ เป็นสระว่ายน้ำไซส์ขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่
ค่ะ
Swimming Infinity Pool นะคะ and Garden ค่ะ ที่โรงแรม Grand Center Point นะคะเอ่อ Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อืมก็
แล้วก็อีก VTR หนึ่งนะคะก็ไปชมที่
ไปที่ไหนเอ่ย
The Berkeley Dining Room ค่ะ ที่ชั้น สิบ ค่ะ ที่ The Berkeley Hotel Platinum ค่ะพี่เอ
อืมแล้วแขกรับเชิญของเราวันนี้สองท่านเป็นใครบ้างคะ
ค่ะวันนี้รายการนะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะ อาจารย์ไพศาลตั้งค้าวานิชค่ะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะ อาจารย์สิริชัยขำสุวรรณค่ะ
อืมก็มีทั้งมัณฑนากรและก็วิศวกรเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะสำหรับวันนี้ฟังดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
วี ที อาร์ ทั้งสองตัวเนี่ยวันนี้เราน่าจะคุยเรื่อง Zoning ค่ะไปดูกันว่า Zoning มีความสำคัญอย่างไร
อืม
แล้วก็ความหมายอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จากอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายช่วงตอบคำถามนะคะ
ค่ะ
คลินิกแสนรักค่ะท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์ขึ้นมามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอตอนนี้นะคะ ฝากทุกคำถามเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องการตกแต่งบ้านค่ะค่ะและเดี๋ยวเรากลับมาพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ
ค่ะ
ช่วง Tip Today วันนี้เราก็มีวิธีหลีกเลี่ยงสารพิษแบบวิธีที่ง่ายแสนง่ายมาฝากกันค่ะ ปัจจุบันการก่อสร้างบ้านหรือว่าอาคารต่างๆ มักมีวัสดุหลากหลายชนิดมาเป็นส่วนประกอบ แต่คุณผู้ชมทราบไหมล่ะคะว่าสิ่งที่แฝงมากับวัสดุเหล่านี้ มักมีพวกสารพิษปะปนมาด้วยค่ะ และสารพิษต่างๆเหล่านี้นี่เองก็มักจะทำอันตรายให้กับร่างกายของเราอยู่เสมอ ดังนั้นเราจึงมีวิธีป้องกันสารพิษแบบวิธีง่ายๆมาฝากกันค่ะ และวิธีนี้เองนะคะที่คุณผู้ชมสามารถทำได้โดยไม่ยุ่งยากก็คือ การหาต้นไม้มาปลูกไว้ในบ้านค่ะ เพื่อช่วยดูดสารพิษต่างๆเหล่านี้ออกไป อาทิต้นเฟิร์น ต้นวาสนา หรือว่าต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ และก็ยังมีอีกมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ที่มีความสามารถในการดูดสารพิษ แต่ต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ก็มีความสามารถในการดูดสารพิษที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อาทิต้นวาสนาหรือว่าต้นเฟิร์นก็สามารถดูดสารพิษจากสีที่ทาผนังได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการแสนรักกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราพาไปชมบรรยากาศในส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะคะ ที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดค่ะ พี่เอคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นอกจากเราจะเห็นสระว่ายน้ำที่มีไซส์ขนาดใหญ่แล้วนะคะ เรายังได้เอ่อเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่ผ่อนคลายด้วยนะคะ
ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจแล้วก็น่าไปใช้บริการนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาสวัสดีแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ท่านแรกอาจารย์สิริชัยขำสุวรรณ ท่านถัดมาอาจารย์ไพศาลตั้งค้าวนิชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ส่วนหัวข้อวันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรคะที่เกริ่นไว้
ค่ะช่วงแรกตั้งแต่ช่วงแรกของรายการนะคะที่เราคุยกันไว้ค่ะวันนี้เราจะมีหัวข้อเรื่อง Zoning ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Zoning ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ น้องหวาน ก็อาจารย์ขาถ้าพูดถึงเรื่อง Zoning แล้วเนี่ย คงต้องไปหาอาจารย์ไพศาลก่อนว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่คุ้นหู
อืม
แต่ถ้าอย่างอาชีพพวกเราอย่างเงี้ยคงจะคุ้นกับคำว่า Zoning คำว่า space คำว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำว่า
อธิบายง่ายๆให้ฟังนะว่า
ค่ะ
Zoning เนี่ยหมายถึงว่ามันเกี่ยวข้องกับพื้นดิน
ค่ะ
นะเกี่ยวกับผังพื้นว่าถ้าสมมติเราจะทำอะไรบางอย่างกับที่ดิน เราก็ต้องมี Zoning หมายถึงว่าเราต้องมีขอบเขตก่อนว่าจะบรรจุสิ่งของต่างๆลงไปในในที่ดินตรงเนี้ยพื้นที่เหล่านี้ได้ไง
ค่ะอาจารย์
เช่นว่าอยากจะมีห้องรับแขกห้องครัวห้องน้ำห้องนอนมันจะอยู่ตรงไหนของบ้านอยู่ตรงไหนของที่ดินแล้วตัวบ้านจะอยู่ตรงไหนของที่ดินที่ดินใหญ่มากบ้านอยู่แค่ไหนดี
อือฮึ
อันนี้คือ Zoning หมดเลย
อือฮึ
งานในความหมายของมันนี่ถ้าในส่วนของ Public Space ที่ใหญ่ขึ้นไปเนี่ย Zoning ก็หมายความว่าเราก็จะบรรจุสิ่งที่มันเยอะมากขึ้นในตึกทั้งตึกลงไปเนี่ย
อือฮึ
ทีนี้ในฟลอร์เนี้ยมันจะมีอะไรบ้าง เราก็แบ่งเป็น
ค่ะ
Zoning Zoning เป็นทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดสุดท้าย
ค่ะ
สุดท้ายเราเข้าไปในโรงแรมในฐานะแขกเนี่ยเราก็จะมองว่าผังกราฟิกเนี่ยมันแบ่งโซนยังไง เราจะไปที่ห้องอาหารที่ชั้นสามมันอยู่ตรงไหน
อื ม
มันก็จะกลายเป็นแผ่นป้ายให้เราอ่านทิศทางได้
อืม
นะนี่ก็คือ Zoning เหมือนกัน
นึกออกแล้วใช่ไหมเวลาเราเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ที่โรงแรมแล้วเราจะเห็นเป็นผังพื้น
ใช่ค่ะ
อาจจะไกด์อยู่ที่ผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์ศิริชัยล่ะคะมีอะไรเสริมไหมเอ่ย
ค่ะ
เออในมุมของ Zoning ทางด้าน engineer ที่มองนะครับคือลักษณะของบริเวณใช้สอยที่มีความใกล้เคียงกันหรือแตกต่างกันนะฮะซึ่งบริเวณลักษณะนี้มันจะต้องเอ่อประสานหรือเชื่อมต่อกันงั้นการออกแบบโครงสร้างหรือเลือกวัสดุลักษณะนี้มันมันต้องดูแล้วแต่ว่าเขาจัดสรรว่าเอ่อบริเวณนั้นน่ะออกแบบเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะก็ก็เหมือนกับว่าที่ว่าสถาปนิกมีโจทย์มาว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ อือฮึ
Zoning หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าเป็นคนละเรื่องเออ engineer ก็มีหน้าที่ให้โครงสร้างมันไปตามกับสิ่งที่สถาปนิกต้องการหรือเปล่าแล้วก็วัสดุอย่างนั้นน่ะมันสามารถสร้างได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือรูปแบบของของงานที่เราดีลกับทางสถาปนิกครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้ว Zoning เนี่ยเวลานั้นเสร็จมันจะแบ่งเป็นเป็นเป็นส่วนอะไรได้ใหญ่ๆอย่างที่ถ้าเข้าใจง่ายๆอาจารย์
คือถ้าขยาย ออกนอกขอบเขตสถาปัตย์ไปก็เป็น
ค่ะ
urban เป็นผังเมืองในผังเมืองเราก็มี
ค่ะ
Zoning อีก
อ๋อ
อันนี้เป็นโซนพื้นที่สีแดงนี่เป็นพื้นที่การเกษตร
อ่าฮะ
อันนี้เป็นพื้นที่โซนการบินทำตึกสูงมากไม่ได้เป็นสีส้มสีแดงสีเหลืองเขตที่อยู่อาศัยนั้นนั่นก็เป็นสีแดง
อืม อืม ใช่ใช่ อือฮึ
นะครับ พอ Zoning หลาย ๆ ที่เนี่ยมันจะต้องประกอบมันด้วยความสัมพันธ์
อือฮึ
ระหว่าง Zoning หนึ่งอีก Zoning หนึ่งมันก็จะมีทางสัญจรทางเชื่อม
อือฮึ
นะฮะว่าตัวนี้มันสัมพันธ์กับอันนี้ยังไงพื้นที่นี้สัมพันธ์กับพื้นที่ยังไง
อือฮึ
อย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีสองสิ่งเท่านั้นเองครับ
อื ม ค่ะ จริงๆแล้วมันครอบครอบครอบคลุมตั้งแต่สเกลเล็กๆ สเกลภายในบ้าน
ค่ะ
สเกลแบบว่าเป็น Public Space แล้วก็สเกลถึงเมืองถึงประเทศเลยนะคะ เอ๊ะว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า น้องหวานพาไปชม วี ทีอาร์
ค่ะ
อะไรคะ
ค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะ VTR Talk ค่ะของเรานะคะ ก็จะพาไปที่ เอ่อ The Bakery Dining Room นะคะที่ชั้น สิบ นะคะที่ The Bakery Hotel Platinum นะคะ ก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับร้านอาหารสไตล์บุฟเฟ่นานาชาติค่ะ
อืมค่ะ เดี๋ยวไปชมกันว่ามีความน่าสนใจอย่างไร แล้วค่อยกลับมาพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไป ชม VTR Talk นะคะ
ค่ะ
ค่ะเกี่ยวกับ The Berkeley Dining Room นะคะ อยู่ที่ชั้น สิบ ค่ะ
หาเวลาไปชิมอาหารกันได้นะคะที่ The Berkeley Hotel ประตูน้ำค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง วี ที อาร์ ที่เมื่อกี้น้องนำเสนอดีกว่าในเอ่อให้หัวลิงก์กับหัวข้อของเรา Zoning อาจารย์ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ครับ เอ่อก็ใน VTR ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเอ่อโซนของเรื่องโรงแรมนะส่วนนี้ก็จะสำคัญว่าในพื้นฟลอร์ที่หนึ่งเนี่ยอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ground floor เนี่ยก็จะประกอบด้วยโซนห้องอาหารล็อบบี้ส่วนพื้นที่ของอ่ะตั้งแต่แรกเลยก็จะเป็นโซนของ main entrance เข้ามานะมีส่วนที่รับกระเป๋า
ค่ะ
มี front desk นะฮะมีลิฟต์แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น all day dining เป็น coffee shop
ค่ะ
ต่างๆนะฮะหรืออาจจะมีส่วน restaurant อะไรบางอย่าง ถ้าพื้นที่มันเหลือก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะฮะแล้วก็มีส่วนที่เป็นของออฟฟิศของเจ้าหน้าที่ที่จะประสานกับ
อืม
front ด้วย
ค่ะ
ทีนี้ในแต่ละส่วนก็จะมีทางสัญจรที่จะเชื่อมโยงกันไป
อือฮึ
นะฮะพื้นที่ที่ใหญ่ ๆ มากๆเนี่ยก็อาจจะกำหนดขอบเขตโซนนิ่งมันด้วย สอง วิธี
ค่ะ
คือ หนึ่งกำหนดด้วยผังของผนัง
อ่าใช่ค่ะ
กับอันที่สองเนี่ยกำหนดด้วยแยกมันด้วยสีด้วยสไตล์ของรูปแบบก็ได้เช่น
อือฮึ
ห้องอาหารอาจจะจัดเป็นสีแดง
อือฮึ
นะในขณะที่โซนของห้องล็อบบี้อาจจะเป็นสีขาว มันก็จะเป็นการแยกโซนนิ่งออกจากกันได้
ค่ะ อืม ไม่จำเป็นที่จะต้องแยกกันด้วยผนัง
ด้วยสี ไม่จำเป็น
เสมอไป
ครับนะด้วยงานตกแต่งด้วยสีได้
อืม อืม แล้วโครงสร้างเราแยก
ครับ
Zoning อะไรบ้างได้ไหมคะอาจารย์คะ
เออจากรูป VTR นี้ก็เห็นว่าโครงเออโครงสร้างจะเป็นบริเวณค่อนข้างกว้างนะฮะงั้น
ค่ะ ใช่อาจารย์
เออรูปแบบของโครงสร้างโดยรอบเนี่ยถ้าสังเกตว่าจะมีกระจกนะฮะเอองั้นไอ้พื้นที่ของโซนพวกนี้บางทีมันจะต่อเชื่อมกัน
ค่ะ
งั้นแสงสว่างภายนอกก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้โซนเนี่ยมันกลมกลืนกัน แต่พอตกกลางคืนปุ๊บอย่างที่อาจารย์เออไพศาลเรียนก็คืออาจจะต้องแบ่งแสงของสีเข้ามาช่วย
อืม
หรือรูปแบบของการประดับเอ่อตกแต่งด้วยพร้อมอื่นๆ
อือฮึ ค่ะ
ทำให้โซนลักษณะนี้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับเวลาไปทานอาหารเวลาเอ่อแยกประเภทของอาหารเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกว่ายังอยู่ในห้องอาหารนะแม้แต่ก็ทานเสร็จแล้วออกมาก็ยังรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องของเอ่อการรับประทานแล้วก็ออกไปบริเวณโซนอื่นๆ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ผมว่างานระบบลักษณะนี้มันจะต้องทำให้ดูกลมกลืน
อือฮึ
เอ่อเข้ากับโครงสร้างโดยรอบถ้าโครงสร้างเปิดกว้างอาจจะต้องใช้เรื่องมิติของแสงเข้ามาช่วยหรือมิติของเอ่อ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
partition ต่างๆ
ค่ะ
การจัดรูปแบบตกแต่งโดยเอ่อพื้นที่บนเพดานหรือเพดานรอบข้างๆเนี่ยให้มันเกิดเรื่องที่สัญจรหรืออะไรก็ตามแต่เป็นลักษณะให้เรารู้ว่า
อือฮึ
มันมาอีกส่วนหนึ่งของของบริเวณแล้วนะครับ
คือ อืมค่ะเพราะน้องหวานสังเกตไหมคะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างแต่ว่าเขาไม่มีเป็นเหมือนประตูทางเข้าหรือ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ที่ผนังกั้นที่เป็นสัดส่วนอะไรเงี้ยแต่
ฮะ
ค่ะ
บางทีเราไปที่นั้นเราก็สามารถที่จะรู้ได้จากเอ่อสีที่มันแตกต่างกันอย่างที่
อืม
อืม
อาจารย์บอกอืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าน้องหวานไปตอบคำถามใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงหน้านะคะจะเป็นช่วงของคลินิกแสนรักค่ะ กับการตอบปัญหานะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านแสนรักของท่านค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งไว้ข้างล่างนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรากลับเข้ามาสู่ช่วงคลินิกแสนรักค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะ ที่คุณผู้ชมนะคะ โทรโทรศัพท์ฝากคำถามเข้ามานะคะ ค่ะท่านแรกนะคะจากคุณวิภาค่ะกรุงเทพมหานครนะคะ เอ่ออยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ไพศาลค่ะว่าอยากทราบว่างบประมาณในการจัดสวนคอนโดนะคะ ในพื้นที่สองคูณสามเมตรนะคะ เอ่อจะจัดแบบไหนแล้วก็ตกแต่งอย่างไรดีคะอาจารย์
ครับ ก็สองคูณสามมันหกตารางเมตรถ้าเป็นคอนโดก็น่าจะเป็นอาคารสูงนะฮะเป็นอาคารสูงเนี่ยแม่แนะนำให้ใช้ต้นไม้จริงลงไปปลูกเพราะเข้าใจว่าเขาไม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้เตรียมคำนวณน้ำหนักส่วนนี้เผื่อไว้
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำให้เป็นสวนประเภทสวนกระถาง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้วัสดุเช่นหญ้าเทียมประกอบนะหรือใช้หินเทียมที่มีน้ำหนักเบาประกอบนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จัดเรียงแล้วก็เอาบังๆกันทีนี้ ส่วนงบประมาณเนี่ย มีตั้งแต่ประมาณสัก เจ็ดพัน ถึงประมาณ สองหมื่น บาทนะให้เลนส์กว้างๆไว้ประมาณนี้นะครับอยู่
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ชนิดของต้นไม้ถ้าปูหญ้าเทียมหญ้าเทียมอาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าใช้งานได้นานนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
เดี๋ยวนี้มีการดูดน้ำขึ้นไปอัตโนมัติให้ตรงในกระถางชุดหนึ่งไม่กี่
อ่าฮะ
อืม
ร้อยบาทด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ผมไปเจอที่ตรงสะพานสถาปนิกนะก็ก็มีไปวางจำหน่าย
ค่ะถัดมาค่ะเอ่อคำถามจากคุณสกุลรัตน์ค่ะจากกรุงเทพเรียนถามมาว่าต้องการ
ค่ะ
อืม
สร้างสวนน้ำเล็กๆอาจารย์อยู่ในห้องน้ำ
อืม
<laughs> จะทำอย่างไรให้สวยงามแล้วก็เหมาะสมคะอาจารย์ศิริชัยคะ
เออเรียนสกุลคุณสกุลรัตน์นะครับ จัดสวนในห้องน้ำก็ต้องดูพื้นที่ก่อนฮะว่าพื้นที่เรามีเพียงพอที่จะลงอ่างหรือลงรูปแบบของเออสระได้สเกลไหน
ค่ะ
เข้าใจว่าสวนน้ำน่าจะเป็นอ่างน้ำหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะเออถ้าเป็นลักษณะอ่างน้ำก็มีหลายรูปแบบนะครับก็อาจจะเป็นจากุซซี่ที่มีขนาดสเกลกว้างหน่อยเอ่อรูปแบบการจัดเนี่ยอาจจะใช้เอ่ออ่างที่มีคุณภาพแล้วก็ที่มีการบริการที่ดีเข้าไปติดตั้งนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมกิมมิคด้วยการหาต้นไม้เล็กๆหรือต้นไม้ที่ดูแลง่ายๆเนี่ยเข้าไปเติมพื้นที่ทำให้ดูลักษณะของเอ่อร่มรื่นนิดนึงนะฮะก็ก็จะทำให้ให้บรรยากาศคล้ายๆกับสวนเกิดขึ้นในห้องน้ำได้
อืมค่ะ ค่ะ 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 อื
ตรงนี้อาจจะต้องเรียนอาจารย์ไพศาลช่วยเพิ่มเติมก็ได้
ใช้ไม้พันพันไม้น้ำเข้าไปฮะอาจารย์อย่างเช่นจอกหูหนูอะไรพวกนี้
ครับ
อ๋อ
ลอยลงไปหรือว่าใช้บัวนะฮะหรือใช้
อืม
อืม
ต้นกกน้ำอะไรพวกนี้ปลูกลงไปแซมแล้วพืชพวกนี้มันอยู่ในน้ำได้เลยนั่นก็
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถัดมาเลยค่ะน้องหวาน
ค่ะท่านถัดมานะคะเป็นคำถามจากคุณเอกชัยค่ะสมุทรปราการนะคะถามว่าจะทาสีบ้านใหม่ค่ะจะเลือกสีประเภทไหนดีคะที่ทนต่อแสงแดดและฝนค่ะและก็ประหยัดที่สุดด้วยค่ะสำคัญนะคะ
อืม ครับ
อันนี้เรียนถามท่านอาจารย์ไพศาลค่ะ
ครับก็จะเป็นพวก Super Shield พวก All in One พวกนี้นะฮะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสีเนี่ยที่เป็นสีที่ให้คุณสมบัติเยอะที่สุดละนะ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณเจ็ดคุณสมบัติอะไรยืดหยุ่นได้กัน
ค่ะ
ยู วี แล้วก็เป็นสีกึ่งเงาอะไรพวกนี้นะแต่ว่าราคาจะสูงนิดนึงวิธีการก็คือว่าเอาสีที่เราชอบเนี่ยอยากได้จริงๆเนี่ยไปที่ร้านผสมสีก็จะผสมด้วยคอมพิวเตอร์เป็นเบอร์สีออกมา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
เทียบเคียงออกมาแล้วก็
ค่ะ
อืม
เลือกขนาดจำนวนกระป๋องว่าจะเอา หนึ่งจุดสามห้า ลิตรหรือจะเป็น
ค่ะ
ยู เอส แกลลอนแบบห้าแกลลอนใหญ่เลยอะไรเงี้ย
อืม
ราคาก็ตกประมาณสัก สองสามพันบาทประมาณนั้นครับ
ค่ะ
อืม
อ
อืมื
ม
ถัดมานะคะคำถามจากคุณเล็กค่ะจากจังหวัดขอนแก่นนะคะได้ถามมาว่าจะเปลี่ยนอ่างล้างหน้าใหม่ค่ะอาจารย์อยากได้แบบโมเดิร์นแล้วก็ดูที่เอ่อเหมือนเป็นอ่างลอยตัวค่ะอาจารย์จะเลือกวัสดุแบบไหนถึงจะง่ายต่อการทำความสะอาดแล้วก็ราคาเป็นอย่างไรคะอาจารย์สิริชัยคะ
เออถ้าดูเอ่อวัสดุนะครับในเรื่องวัสดุของอ่างล้างหน้าจริงๆโดยทั่วไปปัจจุบันจะเป็นเซรามิกเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ว่าหลากหลายจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีอ่างแก้วก็มีแต่อ่างแก้วอาจจะข้อเสียอาจจะแตกง่าย
อืม อืม
แล้วก็เกิดรอยเออไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แล้วก็ปัจจุบันก็ยังเห็นเป็นลักษณะของเออเป็นลักษณะไฟเบอร์ขึ้นรูปขึ้นมาแล้วก็พิมพ์สีพิมพ์ลายอันนั้นก็มีน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็มีความคงทนงั้นถ้าให้ผมแนะนำโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังแนะนำว่าเป็นเซรามิกดีกว่าฮะถ้า
ค่ะ
อืม
ยังพอมีพื้นที่อยู่ ครับ
อืมค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สิริชัยแล้วก็อาจารย์ไพศาลค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะรายการแสนรักนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะดังนี้ค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยสถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะก่อนจากกันนะคะเรามีภาระร่วมกันร่วมสร้างสังคมแสนรักนะคะเพื่อบ้านแสนรักของเราค่ะ
ค่ะและรายการแสนรักนะคะก็มีนัดกับคุณผู้ชมนะคะเป็นประจำที่นี่นะคะทุกสัปดาห์เลยค่ะเวลาเดียวกันนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เอแล้วก็น้องหวานพร้อมด้วยอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ